แถวนี้ ผีดุ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟังให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โรงพยาบาลผีดุ ห้องพิเศษ เรื่องราวความสยองขวัญนนี้เกิดขึ้นกับคุณต้อง ซึ่งเป็นชายหนุ่มพนักงานของบริษัทเอกชน เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง คุณต้องนั้นเป็นคนหน้าตาดีและขยันทำงานมาก ทำให้มักมีหญิงสาวเข้ามาติดพันอยู่เสมอ แต่คุณต้องก็ไม่ได้สนใจเรื่องหญิงสาวพวกนั้น แต่ครั้งหนึ่งที่คุณต้องปฏิเสธหญิงสาวที่เข้ามาขอคบหากับเขา เธอคนนั้นกลับเอาของแข็งบางอย่างตีเขาเข้าที่หน้าด้วยความโกรธ ทำให้คุณต้องบาดเจ็บหนัก และเพื่อนร่วมงานต้องรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลในทันที เพราะศีรษะของเขาแตกจนมีเลือดไหลออกมามาก หลังจากเข้าพักและติดต่อตำรวจเรื่องคดีความเรียบร้อย คุณต้องก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพ ห้องพักคนไข้ของคุณต้องนั้นเป็นห้องพิเศษจากประกันที่ทางบริษัททำไว้ให้ ทำให้คุณต้องรู้สึกค่อนข้างโชคดีที่อย่างน้อยก็ยังได้พักในห้องพิเศษแทนที่จะต้องไปอยู่รวมกับคนอื่น ห้องพักของคุณต้องนั้นอยู่ที่ชั้นสี่ของโรงพยาบาล โดยเป็นห้องติดติดกัน ห้องของคุณต้องนั้นมีห้องน้ำในตัว และจะมีพยาบาลเวรเข้ามาตรวจเกือบทุกชั่วโมง หลังจากเข้ามารักษาตัวได้ไม่ถึงวัน แพทย์ได้เข้ามารายงานอาการของเขาว่า คุณต้องนั้นอาจจะต้องผ่าตัดดวงตา เนื่องจากหญิงสาวที่ทุบตีคุณต้องนั้น เธอใช้ของแข็งที่เป็นอาวุธกระแทกเข้าไปที่ดวงตาของคุณต้อง จนเลนส์ตาของคุณต้องนั้นมีอาการเคลื่อน ถ้าหากไม่ทำการเย็บกลับเข้าที่ คุณต้องอาจจะมีปัญหาในการมองเห็นในอนาคตได้ แม้ว่าใจจริงคุณต้องจะไม่อยากผ่าตัดสักเท่าไหร่ แต่เพื่อรักษาตัวให้หายดี เขาจึงยอมรับข้อเสนอในการผ่าตัดครั้งนี้ คืนนั้น ระหว่างที่คุณต้องกำลังนอนไม่หลับจากความกังวลที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดดวงตา เขารู้สึกเหมือนว่า มีสายตาของใครบางคนจ้องมองเข้ามาจากที่ไหนสักแห่งในห้อง คุณต้องรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ก็พยายามคิดไปว่าตนเองนั้นคงจะคิดมากเกินไป เพราะเพิ่งผ่านเหตุการณ์เฉียดตายจากผู้หญิงโรคจิตคนนั้นมา เขาเริ่มคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้น ผู้หญิงที่ทำร้ายเขาเธอบอกว่า เธอชื่อปิ่น เธอทำงานอยู่ที่บริษัทประกันที่อยู่ชั้นล่างของตึก และเธอแอบชอบคุณต้องมาหลายปีแล้ว ซึ่งตอนนั้นคุณต้องเองก็ไม่ได้รู้สึกชอบพออะไรในตัวเธอ เนื่องจากเขาแทบไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำ เขาจึงตอบปฏิเสธเธอไปอย่างสุภาพ แต่ตอนนั้นเองที่เธอก็เริ่มร้องไห้ คุณต้องไม่รู้ว่าควรจะปลอบใจเธออย่างไรดี จึงพยายามที่จะเดินออกมา ปิ่นจึงใช้ของแข็งฟาดเข้าที่ท้ายทอยของเขาจนล้มลงก่อนที่เธอจะกระหน่ำฟาดอะไรบางอย่างนั้นลงมาที่ใบหน้าของเขา แม้ว่าเขาพยายามจะปัดป้องแล้วแต่สภาพหลังจากหล่อนวิ่งหนีไปของเขาก็ดูไม่จืดเลย หากตอนนั้นเพื่อนร่วมงานกลับบ้านกันไปหมดแล้วเขาคงนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นจนตายแน่ๆ โชคดีที่วันนั้นมีพนักงานทำโอทีกันหลายคนเขาจึงถูกช่วยเหลือไว้ได้ทัน คุณต้องถอนหายใจหลังจากที่ตนเองผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาแบบหมาดๆถึงอย่างนั้นเขากลับจำหน้าของปิ่นหญิงสาวที่ทำร้ายเขาไม่ได้เลย จะเพราะความตกใจหรือความกลัวก็ตามแต่ที่ทำให้เขาลืมหน้าเธอไปเสียสนิท แต่ตอนนี้เขาก็ยังคงกังวลว่า หญิงสาวจะตามกลับมาทำร้ายเขาอีกครั้งจนนอนไม่หลับ คุณต้องพลิกตัวไปมาบนเตียงผู้ป่วย ก่อนจะสังเกตเห็นเงาของใครบางคนอยู่ในห้องน้ำที่แง้มประตูไว้ หัวใจของเขาหล่นวาบหรือว่านั่นจะเป็นปิ่นที่ตามเข้ามา คุณต้องหน้าซีดก่อนจะกดกริ่งเรียกพยาบาลอย่างรัว จนนางพยาบาลคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างตกใจ เกิดอะไรขึ้นคะ มีคนอยู่ในห้องผมครับ ใครใครอยู่ตรงไหนคะ ในในในห้องน้ำครับผมเห็นเงาคนมาจากในห้องน้ำนางพยาบาลปลอบใจเขาก่อนที่จะค่อยๆเดินไปเปิดไฟดูในห้องน้ำ แต่สิ่งที่เธอพบกลับเป็นเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น เธอเดินกลับมาพร้อมรอยยิ้ม และปลอบใจให้คุณต้องใจเย็นๆและกลับออกไป แต่ก่อนที่เธอจะออกจากห้องไป เธอได้เปิดไฟห้องเอาไว้ให้คุณต้องเพื่อที่คุณต้องจะได้สบายใจ ทำให้คุณต้องรู้สึกดีขึ้นมากเขาพลิกตัวอีกครั้งก่อนจะเห็นว่า เวลาตอนนี้นั้นมันเกือบจะเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว ด้วยความเพลียตาของคุณต้องก็กำลังจะหลับลง แต่ตอนนั้นเองที่จู่ๆก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้น ทำเอาคุณต้องต้องลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คุณต้องพยายามเงียบให้มากที่สุดเพื่อหาว่าเสียงนั้นมันมาจากไหน เสียงแปลกๆนั้นคือเสียงแกรกแกรกเหมือนกับมีตัวอะไรบางอย่างกำลังพยายามเข้ามาในห้องพักของเขา คุณต้องหวนกลับไปนึกถึงหญิงสาวที่ทำร้ายเขาอีกครั้งจนตัวเองนอนกลัวตัวสั่น เสียงนั้นมันดังออกมาจากด้านนอกระเบียงของห้อง แต่คุณต้องก็ไม่กล้าแม้แต่จะลุกออกจากเตียงเพื่อไปดู เขาทำได้แค่คว้าที่กดสัญญาณฉุกเฉินเรียกพยาบาลให้เข้ามาช่วยตรวจสอบเท่านั้น หลังจากกดปุ่มฉุกเฉินไป พยาบาลคนเดิมก็เดินเข้ามาในห้อง คุณต้องยังไม่กล้าลืมตามองว่าเธอเข้ามาหาเขาไหม เพียงแต่ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามาในห้องเท่านั้น ไม่นานนักเสียงของพยาบาลก็เรียกเขาอีกครั้งก่อนที่เธอจะเข้ามาแตะตัวเขาที่นอนคลุมโปงอยู่ ทำให้เขากล้าเปิดผ้าห่มออกมาดู นางพยาบาลคนเดิมยิ้มให้เขาก่อนจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณต้องจึงเล่าเรื่องเสียงแปลกๆให้เธอฟัง นางพยาบาลยิ้มตอบและเดินไปดูที่หน้าต่างและบอกเขาว่า มันเป็นแค่แมวที่เข้ามาวิ่งเล่นแถวนี้เท่านั้น และขอให้เขานอนพักผ่อนได้แล้วเนื่องจากตอนนี้มันดึกมาก คุณต้องโล่งใจจึงกล่าวขอบคุณนางพยาบาลและหลับสนิทในคืนนั้น วันต่อมาแพทย์ได้เข้ามาตรวจอาการของเขาอีกครั้งพร้อมกับนัดวันที่จะต้องผ่าตัดพร้อมคุยเรื่องรายละเอียดต่างๆของการรักษาก่อนจะออกจากห้องไป และพวกพยาบาลอีกสองสามคนจึงเข้ามาช่วยทำความสะอาดร่างกายและนำอาหารมาให้เขา คุณต้องพยายามมองหานางพยาบาลที่เข้ามาช่วยเหลือเขาเมื่อคืน แต่จนแล้วจนรอดเขาก็หาเธอในกลุ่มพยาบาลไม่เจอเลย จึงได้แต่คิดไปว่าเธอคงจะอยู่เข้าเวรกลางคืนจึงไม่ได้มาทำงานในช่วงเวลานี้ แต่เขาก็แอบคาดหวังเล็กๆว่าจะได้พบกับเธอสักครั้งเพราะเขาเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กับเธอเสียแล้ว เมื่อเวลาอาหารเย็นมาถึงเขาคาดหวังว่า นางพยาบาลคนนั้นจะเข้ามาดูแลเขาอีกครั้ง แต่เธอก็ไม่ปรากฏตัวเลย ทำเอาจิตใจของเขาห่อเหี่ยวลงไปมาก คืนนั้นระหว่างที่เขานอนอยู่ คุณต้องลังเลใจว่าจะกดปุ่มฉุกเฉินทั้งที่ไม่มีเรื่องอะไรเพื่อเรียกพยาบาลคนนั้นมาหาดีไหม แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้กดปุ่มอะไร เสียงประตูห้องที่เปิดออกก็ทำเอาใจเขาตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้ง นางพยาบาลคนเดิมที่ดูแลเขาเมื่อคืนที่แล้วได้เข้ามาหาเขา พร้อมกับประหลอดวัดไข้และใบตรวจอาการ เขายิ้มมองเธอก่อนที่เธอจะเข้ามาวัดไข้และตรวจอาการของเขาอย่างใจดี คุณต้องจึงพยายามคว้าโอกาสนี้เอาไว้ ทำงานเหนื่อยไหมครับวันนี้ ก็เหมือนเหมือนทุกวันนั่นแหละค่ะ ผมเห็นคุณเข้ามาตรวจผมแค่ช่วงดึกๆแบบนี้แสดงว่าเวรของคุณดึกทุกวันเลยสินะครับ ค่ะกะดึกคนน้อยกว่า แล้วฉันก็ไม่ค่อยชอบเวลาที่คนเยอะๆด้วย ผมก็ชอบทำงานเงียบๆเหมือนกันครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ เมื่อคุณต้องถามเรื่องชื่อของเธอ เธอก็เงียบไปและเดินออกจากห้องไปทันทีโดยอ้างว่าเธอนั้นยังมีคนไข้คนอื่นต้องไปตรวจต่อและขอตัวออกไปก่อนโดยที่ยังเปิดไฟไว้ให้คุณต้องเช่นเดิม แต่ก่อนที่เธอจะเดินออกไป คุณต้องแอบมองป้ายชื่อของพยาบาลคนนั้นและเห็นว่าเธอชื่อมณี ทำเอาใจของเขาโล่งขึ้นมากและเตรียมตัวที่จะนอนในคืนนี้ ไม่นานนักหลังจากทุกอย่างเงียบไป เสียงแกรกๆก็ดังออกมาจากระเบียงอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้คุณต้องไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเพราะคิดว่ามันก็คงจะเป็นแมวที่เข้ามาวิ่งเล่นเช่นเดิม แต่ในครั้งนี้เสียงของมันดังขึ้นกว่าเก่ามากและเลื่อนจากเสียงข่วนที่ผนังมาอยู่ที่หน้าต่างที่เป็นกระจก คุณต้องพยายามอุดหูก่อนจะคิดได้ว่า กระจกนั้นมันอยู่สูงจากพื้นระเบียงมาก หากมันเป็นเสียงของแมวข่วนจริงๆแมวตัวนี้ก็คงตัวใหญ่จนยืนสองขาและข่วนกระจกถึง เมื่อคิดได้ดังนี้ความกลัวก็เริ่มเข้ามาอีกครั้ง ภาพเหตุการณ์ของหญิงสาวโรคจิตคนนั้นกลับเข้ามาในหัวของเขาอีกครั้ง ถ้าหากว่าที่ข้างนอกกำแพงนั่นคือปิ่น ที่กำลังพยายามเข้ามาในห้องพักเพื่อฆ่าเขา เขาจะทำอย่างไรดี ตอนนั้นเองที่จู่ๆไฟในห้องก็เกิดติดติดดับดับขึ้นมา คุณต้องกรีดร้องลั่นจนเสียงนั้นดังออกไปนอกห้อง มณีจึงรีบวิ่งเข้ามาดูอาการของคนไข้คนนี้ เกิดอะไรขึ้นคะคุณต้อง ช่วยช่วยด้วยครับมีมีคนอยู่นอกหน้าต่าง ใจเย็นนะคะคุณต้องไม่มีใครอยู่ข้างนอกนะคะ มีมีครับมีครับคุณพยาบาลมันมีเสียงข่วนกระจกอยู่ตลอดเวลาเลยครับ กิ่งไม้ค่ะคุณต้องพยาบาลไปดูมาให้แล้วนะคะไม่มีอะไรนะคะ คุณคุณแน่ใจนะครับ ค่ะพักผ่อนเถอะนะคะอีกอย่างเมื่อสักครู่ไฟในโรงพยาบาลตกค่ะอย่าคิดมากนะคะมันไม่มีอะไรจริงๆคุณต้องหายใจหอบและมองไปรอบๆก่อนที่พยาบาลจะปลอบใจเขาอีกครั้งและบอกให้เขารีบพักผ่อนเพราะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เขาต้องผ่าตัดดวงตาแล้ว หากพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะส่งผลกับการผ่าตัดได้ คุณต้องจึงจำเป็นจะต้องพยายามข่มตานอนและหลับไป เมื่อตอนเช้ามาถึงพวกพยาบาลได้พาเขาไปที่ห้องผ่าตัด โชคดีที่การผ่าตัดของเขาทำแค่ดวงตาด้านขวาเท่านั้น และมันก็ดำเนินการผ่านไปได้ด้วยดี หลังจากที่ผ่าตัดไปเกือบสองชั่วโมงเขาก็ได้มานอนพักรอแพทย์แจ้งอาการพร้อมกับพยาบาลอีกคน เขาจึงลองถามเรื่องมณีว่าเธอนั้นเป็นใครกันแน่ เออขอโทษนะครับคุณมณีเขาเข้าเวรแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นเลยเหรอครับ เอ๊ะมณีมณีคือใครเหรอคะ ก็พยาบาลที่เข้ามาดูแลผมตอนกลางคืนนะครับ อ๋ออ๋อขออนุญาตนะคะแต่ดิฉันคิดว่าแผนกเราไม่น่าจะมีพยาบาลที่ชื่อมณีนะคะ แสดงว่าเธออยู่แผนกอื่นนะครับ เออดิฉันก็ไม่แน่ใจค่ะเดี๋ยวจะเช็คให้อีกทีนะคะ นางพยาบาลทำท่างงงวยก่อนจะเข็นเตียงของเขากลับเข้ามาที่ห้องพิเศษตามเดิม เมื่อเข้ามาถึงเขาก็พบเพื่อนร่วมงานของเขาที่ชื่อตั้มนั่งรออยู่แล้ว ตั้มนี่เองที่เป็นคนพาเขามาส่งโรงพยาบาลและช่วยดำเนินเรื่องคดีความเกี่ยวกับคุณปิ่นหญิงสาวที่ทำร้ายเขาให้ คุณต้องทักทายเพื่อน ส่วนเพื่อนนั้นท่าทางไม่สู้ดีนัก ด้วยความสงสัยเขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้มจึงเล่าให้ฟังว่า ปิ่นนั้นหลังจากที่ทำร้ายคุณต้องไปแล้วเธอก็ฆ่าตัวตายด้วยการกรีดข้อมือตัวเองที่ห้องน้ำของคอนโดตัวเอง ทำเอาคุณต้องตกใจอย่างมากพร้อมกับถามว่าแล้วคดีความจะเป็นอย่างไรต่อ หลังจากคุยกันไปสักพักคุณตั้มก็ตัดสินใจว่าคืนนี้จะนอนเป็นเพื่อนคุณต้อง คืนนั้นเองเสียงแกรกแกรกก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คุณตั้มก็สงสัยว่าเสียงนั้นมันคือเสียงอะไรกันแน่พร้อมกับชวนคุณต้องไปเปิดหน้าต่างดูด้วยกัน คุณต้องที่ตอนนี้รู้สึกสบายใจมากขึ้นที่รู้ว่าผู้หญิงที่เขากลัวนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วจึงกล้าที่จะเดินไปดูกับเพื่อน ทั้งสองคนมองไปที่หน้าต่างแต่ก็ไม่พบกับที่มาของเสียงข่วนนั้นเลย คุณตั้มจึงตัดสินใจเปิดหน้าต่างออกและชะโงกหน้าไปดูพร้อมๆกับที่คุณต้องเองก็ชะโงกหน้าไปดูด้วย แต่ภาพที่ทั้งสองคนเห็นกลับทำให้เขาทั้งคู่ต้องร้องโวยวายเสียงหลงด้วยความตกใจ เมื่อพยาบาลสาวที่เข้ามาดูแลคุณต้องในทุกๆคืนอย่างมณีนั้น กำลังใช้เล็บของเธอข่วนผนังด้านที่คุณต้องกำลังนอนอยู่จนเลือดไหลทั่วมือของเธอ ใบหน้านั้นบวมอืดราวกับศพที่จมน้ำตายมานาน ผมเผ้าเปียกรุงรังและรอยยิ้มแสยะที่ดูน่ากลัว ข้อมือของเธอนั้นถูกกรีดจนเป็นแผลลึกหลายแผล ร่างนั้นหัวเราะเสียงดังให้กับทั้งสองคน ก่อนที่มันจะพยายามกระโจนเข้ามาในห้อง โชคยังดีที่คุณตั้มนั้นพอมีสติ และปิดหน้าต่างเอาไว้ได้ทัน ร่างของหญิงสาวทุบกระจกอย่างแรงจะมีเสียงดังปังปังไปทั่วบริเวณคุณตั้มรีบท่องบทสวดมนต์ที่ตนเองพอจะจำได้ในขณะที่คุณต้องนั้นกดปุ่มฉุกเฉินเรียกพยาบาลแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาดูอาการของพวกเขาสองคนเลย เปิดสิ เปิดให้ฉันเข้าไปสิ <laughs> ร่างที่ทุบกระจกนั้นยิ้มตอบเสียงกดปุ่มฉุกเฉินพร้อมพูดกับคุณต้องว่าให้เปิดประตูให้เธอแล้วเธอจะเข้าไปปลอบเขาแบบที่เธอทำมาหลายคืน พร้อมกับลิ่มเลือดที่ไหลทะลักออกมาจากปากในตอนที่เธอกำลังพูด คุณตั้มเห็นท่าไม่ดีจึงรีบคว้าข้อมือของเพื่อนวิ่งลงมาจากชั้นสี่ของตึกทางบันได โดยมีเสียงฝีเท้าไล่ตามมาไม่ไกลนัก เขาพาเพื่อนวิ่งมาจนถึงห้องฉุกเฉิน ที่มีเจ้าหน้าที่อยู่หลายคน เสียงฝีเท้านั้นจึงเงียบไป ทั้งสองคนเหนื่อยหอบขณะที่พยาบาลคนที่คุณต้องสอบถามเรื่องมณีเมื่อเช้าจะเข้ามาหาเธอเข้ามาทักทายเขาด้วยความตกใจที่คนไข้วิ่งลงมาถึงชั้นแรกหลังจากผ่าตัดแบบนี้ คุณต้องจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง นางพยาบาลหน้าซีดแล้วเล่าให้คุณต้องฟังว่า ในตอนที่คุณต้องบอกว่ามีพยาบาลชื่อมณีมาดูแลเธอเองตกใจมากเพราะว่าในโรงพยาบาลนี้ไม่เคยมีนางพยาบาลที่ชื่อว่ามณีมาก่อนเลยไม่ว่าจะแผนกไหน แต่เธอไม่อยากให้คุณต้องกลัวจนไม่กล้านอนรักษาพยาบาลต่อเธอจึงแกล้งรับคำไปก่อน นั่นยิ่งทำให้คุณต้องหน้าซีดไปอีก ตอนนั้นเองที่คุณตั้มนึกถึงเรื่องสำคัญบางอย่างขึ้นมาได้ เมื่อได้จังหวะเขาจึงเล่าให้คุณต้องฟังว่า ชื่อจริงของปิ่นหญิงสาวโรคจิตที่ทำร้ายคุณต้องจนเกือบตายนั้น มีชื่อว่าปิ่นมณี เขาจึงขอให้นางพยาบาลช่วยเช็คให้ทีว่าศพของปิ่นมณีนั้นได้เข้ามาทำการชันสูตรที่โรงพยาบาลนี้หรือไม่ เพราะดวงวิญญาณที่พวกเขาเจอนั้นจะต้องเป็นปิ่นมณีแน่นอน นางพยาบาลคนนั้นออกท่าทางจะสับสนเล็กน้อยแต่เธอก็ทำตามที่คนไข้ทั้งสองคนขอ ไม่นานนักเธอก็กลับมาพร้อมบอกว่า ร่างของคนไข้ที่ชื่อว่าปิ่นมณีนั้นได้เข้ามาทำการชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนี้จริงๆคุณต้องรู้สึกขนลุกจนขอออกจากโรงพยาบาลในวันนั้นเลยแต่หมอก็ได้ห้ามเขาเอาไว้เนื่องจากคุณต้องนั้นเพิ่งจะทำการผ่าตัดไปเมื่อเช้า ทำให้ในคืนนั้นคุณต้องกับคุณตั้มจำเป็นที่จะต้องค้างคืนที่นี่ต่อ คืนนั้นคุณตั้มล็อกหน้าต่างทั้งหมดพร้อมกับเอาพระที่พอจะหาได้จากคนในโรงพยาบาลมาตั้งไว้ข้างหัวเตียงของเพื่อน แต่ถึงกระนั้นเสียงเล็บขูดผนังดังแกรกแกรกก็ยังคงดังอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเช้าและเป็นอย่างนี้ไปทุกคืนจนคุณต้องออกจากโรงพยาบาล และในที่สุดเขาก็ไปทำสังฆทานให้กับดวงวิญญาณของปิ่นมณี ทุกวันนี้เขาก็ยังได้ยินเสียงแกรกแกรกอยู่ทุกคืนที่เขาหลับตานอน เขาหวังว่าสักวันหนึ่งเธอคงจะเลิกติดตามเขาและไปเกิดเสียที หลายคนไม่เจอกับตัวเองคงไม่รู้หรอกว่าการมีผีติดตามมันน่ากลัวขนาดไหน หวังว่าเพื่อนๆจะไม่มีผีติดตามเหมือนคุณต้องในเรื่องนี้กันนะครับ หากชอบฝากช่วยพวกเราแชร์คลิปนี้และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ